รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
นายกโต้งเล็งพัฒนาเส้นทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสีเสียดมาบอำมฤตเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ที่น้ำตกสีเสียดหมู่ 13 ตำบลดอนยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร นายนพพร อุสิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายกโต้ง นายอภิชาติมากยอด นายปีชางามผิว นายอติชาติ วรรณนีต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตอำเภอปะทิว ได้เดินทางไปพบปะผู้นำท้องถิ่น นำโดยนายสราวุธ ทองเหลือง กำนันตำบลดอนยาง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์ สารวัตร ผู้นำท้องถิ่น นำโดยนายกิตสุแก้ว นายกอบต.ดอนยาง สมาชิกสภาอบต.
ใกล้ๆกับโรงเรียนมาบริบนซอย
นายณพล
ที่
เอื้องเลืองโลดรองนายกเทศมนตรีตำบลมาบอำมฤต
วันนี้ ได้มีโอกาสเข้ามาในพื้นที่ของตำบลดอนยาง
สมาชิกสภากลุ่มพลังสตรี
นะครับ ก็จะมีทีมงาน
อำเภอเมืองรอบนอก
จากในส่วนของเทศบาลมาบอำมฤตนะครับ
ตำบลสะพี
ตัวแทนของท่านนายกเปรม
ทรัพย์อนันต์ ปากคลองดอนยางชุมโค
นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทีมงาน ได้มาพูดคุยกัน
และประชาชนในพื้นที่ นายนพพรอุสิต
นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่า
การที่ นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ต้องการมาพบปะผู้นำท้องที่
ชุมพร
ผู้นำท้องถิ่น
บรรสตรีของเราเป็นตัวแทนในการพูดคุย
เพื่อมารับฟังปัญหาในการพัฒนาพื้นที่
นะครับ
เพราะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรมีงบประมาณที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาท้องถิ่น
ก็สำหรับวันนี้ครับนอกเหนือไปจากที่ได้มาพูดคุยได้มาเจอ
ร่วมกับเทศบาลและอบต.
นะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนา
ได้หากได้รับการร้องขอเช่น
ถนนทางเข้า
ถนน
นะครับ แม้ว่าวันนี้จะอยู่ในแผนหรือไม่อยู่ในแผนไม่รู้
เส้นทางที่เข้ามาเที่ยวน้ำตกสีเสียด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามร่มรื่น
แต่รู้อย่างเดียวว่า ไม่เกินอาทิตย์หน้า
แต่ปัจจุบันถนนทางเข้าชำรุดเป็นหลุมหลายแห่ง
นะครับเดี๋ยวผมจะเครื่องจักรมา ทำหลุมให้ท่านก่อนตรงถนนเส้นนี้ก่อน
เท่าที่ทราบเป็นเขตติดต่อทั้ง
นะครับอย่างน้อยเราคลุกอะไรติดบดอัดให้มันใช้ได้ก่อนนะครับ
อบต. ดอนยางและเทศบาลตำบลมาบอำมฤต
แล้วก็หลังจากนั้นเรื่อง
ทั้งนี้ ในพื้นที่มีน้ำตก
การก่อสร้างเป็นเอสฟองติกหรือการก่อสร้างเป็นคอนกรีตในอนาคต
ยังเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้
นะครับ ก็ค่อยว่าในเรื่องงบประมาณนะครับถนอมไป
ในเบื้องต้น จากการประชุมท้องถิ่น
เหมือนเป็นศูนย์หมู่บ้านบนถนนมีคนยืนเหมือนที่พวกเราเห็นวันนี้ครับ
ต้องการให้อบจ. เข้ามาร่วมพัฒนาเส้นทางดังนั้น
ขอขอบคุณท่าน
จะส่งเครื่องจักร
นพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
หนักเข้ามาช่วยพัฒนาปรับปรุงเส้นทางเบื้องต้นก่อนและหากเทศบาลหรืออบต.
แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกกิจสุขแก้ว
ได้จัดทำแผนโครงการไว้สามารถที่จะส่งโครงการเข้าไปรับขอการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
แล้วก็ องค์การบริหารของตำบลดอนยาง ท่านรองสมคิด
เข้ามาพัฒนาเส้นทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวได้ต่อไป
ท่านรองประโยง และ ขอขอบคุณท่านกำนันสราวุธทองเหลือง
นอกจากนี้ยังได้พบปะพูดคุยประเด็นต่างๆในการพัฒนาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน
และผู้ใหญ่บ้าน
และได้เปิดตัวนายกิตติศักดิ์พรหมรัตน์รองนายกอบจ.ชุมพรที่จะส่งลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยในครั้งต่อไป ด้านนายอนวัฒน์ สุคนทฉายาอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 หรือผู้ใหญ่ติ๊ก ก็ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่น้ำตกสีเสียด ซึ่งสามารถที่จะเข้ามากางเต็นท์หรือพาบุตรหลานมาเล่นน้ำ ถ้าเป็นหมู่คณะสามารถโทรหาผู้ใหญ่ติ๊กได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 165 4595
กลุ่มอนุรักษ์น้ำตกเขาสีเสียด สวนป่าสิริกิติ์มีมาตั้งนานแล้วครับกางเต็นท์ทางฝั่งนู้นได้อะน่าจะเป็น10 ชั้นนะฮะ แต่ตรงนั้นก็เป็นแอ่งช่วงทางโค้ง ทางโค้งนั้นจะเป็นแอ่งใหญ่กว้างก็ประมาณ3-4 วา แล้วก็มีข้างล่างที่เล่น3-4แล้วก็ที่กระโดดตรงหน้าผา ชุดแรกแล้วก็ตรงหน้าถ้ำหน้าอุโมงค์ หน้าสะพานรถไฟอะฮะ อากาศดีฮะอากาศมาอยู่นี่ร่มรื่นหมดนะฮะส่วนใหญ่เข้ามาเล่นน้ำแล้วก็กลับบ้าน ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ